Notion นะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวผมเอาข้อมูลนะครับที่ทางหนังสือเนี่ยเขาเขียนมาบอกแล้วก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับหยุดชีวิตวุ่นวายด้วย Notion นะครับ แอปเดียวเพียงพอนะครับทำอะไรได้บ้างเนาะวางแผนนะครับ หรือว่าโปรเจกต์นะครับ โดยสร้างรายการนะครับ สิ่งที่จะต้องทำตารางการทำงานหุ้ยได้ด้วยนะครับ แล้วก็แผนการดำเนินงานในเพจเดียวเพื่อติดตามการทำงานของโปรเจกต์โอ้ทำได้เยอะมาก แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เก็บทั้งรูปภาพวิดีโอไฟล์เสียง แล้วก็ไฟล์อื่นๆ ได้ในที่เดียวนะครับ แล้วก็แชร์เพจการทำงานนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันการแชร์นะครับ เพื่อนะครับทำงานในทีมหรือว่าโปรเจกต์ร่วมกันนะครับ ช่วยให้ทำงานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น และส่งเสริมการเรียนรู้เช่น สร้างบทเรียนในเพจ แล้วก็แชร์ให้นักเรียนนะครับ แทนการใช้หนังสือหรือว่าเอกสารที่เป็นกระดาษนะครับ โดยนักเรียนเองก็สามารถใช้จดบันทึกในระหว่างที่เรียนได้เช่นกันนะครับ มีอีกนะ จัดตารางนะครับ เวลาชีวิตช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม แล้วก็วางแผนได้อย่างล่วงหน้านะครับ สร้างเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือเสริมนะครับ อย่าง ซูเปอร์ ดอท เอส โอ นะครับ ซึ่งทำได้ในเวลาไม่กี่นาทีโดยไม่ต้องเขียนโค้ด โอ้โห เป็นไง ใครอยากเล่นนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นยันเก่งก็เล่มนี้เลยครับ ในตะกร้าครับ